ขอบคุณครับขอบคุณมากมากนี่ก็มาจากนครศรีธรรมราชเลยใช่ไหมครับโอ้โห ผู้นำรุ่นใหม่นะครับน้องตั้มนะครับวันนี้ก็พาน้องชายมาด้วย วันนี้เราเดี๋ยวชั้นสองเลยครับบอสเรามาแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้บอสของเราจำไม่ได้ครับโอ้ยหุ่นนะครับยิ่งกว่าหนุ่มๆอายเลยทีเดียว เห็นไหมครับนี่คือผลลัพธ์นะครับของ ที ทู อาร์ Pro ของเรานั่นเองนะครับ
พี่หมูถ่ายด้วย
ที ทู อาร์ Pro
ครับ
ช่วยลด
โค้ชหมูโค้ชโค้ชคะ
เขาเรียกอะไรลดปัญหา
โค้ชหนูถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปเข้ามาด้วยเข้ามาด้วยเข้ามาด้วย
ด้วยเหรอ
เข้ามาด้วยเข้ามาด้วย
เออเราไม่ต้องยุ่งยากกับมื้อเช้าครับทุกคน นะโอ้โหก่อนหน้านั้นนี่
อัพตุกอัพตุกมันเป็นอะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ย แล้วเราบอกทูพีซนี่มันใส่วันพีซทำไมน่ะ
อ่าท่านที่ลงทะเบียนแล้วนะครับเรียนเชิญชั้นสองเลยนะครับตอนนี้บอสของเรานะครับท่านสรวัตรไพศาลสรวัตรด็อกเตอร์ของเรามาถึงแล้วนะครับให้ชั้นสองเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับเข้างานแล้วนะครับไปนู่นเลยครับไปนู่นเลยครับ challenge ใช่ไหม ห้องห้องทองคำครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีผู้นำของเรามาถึงแล้วครับเดี๋ยวพี่ลงทะเบียนตรงนี้เลยนะครับลงทะเบียนเลย
หมูสวัสดีค่ะ
มันดูดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ว่ามันดูด
โอ้โหตุ๊กมึงใช้ได้เอามันดูด
ออกไม่ทำไม
อะไรนะ
ไม่ชอบไม่ทำไม
อ่ะขึ้นข้างบนเลยค่ะใครลงทะเบียนแล้วขึ้นข้างบนเลยนะคะ
ไม่ไม่เดี๋ยวไมค์กูหาย มึงดูเดี๋ยวไมค์กูหาย
หมดเวลาแล้วค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
ไม่ไม่ถ้าอยู่นานไม่ก็จะหาย
มึงไปมึงรีบไป พี่เดินพี่เดินหัวเราะ
ใคร challenge ใคร สตาร์ทขึ้นข้างบนเลยค่ะ พี่เลิน
เออชุดเนี้ย นะครับวันนี้ผู้นำของเราก็ทำเป็นแบบอย่างนะครับอัพตุกของเราแต่งชุดแบบรัดรูปเลยนะครับเพื่อไป challenge
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
โอ้โหไม่ทันแล้วกล้องไม่ทัน โอ้มาแล้วนี่นี่โอ้ยงาม
โอ้ มันเดินมาอีกแล้วครับน้องสาวผมเนี่ย
จากเขาขับรถมาจากอ่านครศรีธรรมราช
โอ้ แรงตายได้ไหมครับผม
จังหวัด
แรงได้นะครับเตินเตินคนที่ไหนครับ
นครค่ะนครศรีธรรมราช
คนกอนคนนครศรีธรรมราชนะครับถ้าถ้าใครฟังนครไม่ได้มาถามผมเดี๋ยวผมบรรยายให้ฟังนะครับพี่น้องเราชาวนครศรีธรรมราชมากันเยอะมากเลยนะครับตุ่มส้มพี่
มามา
สวัสดีครับ
ตัวมาเมื่อกี้รถตู้สามคันแล้ว
โอ้ยินดีครับยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องเรามาจากทุกภาคส่วนเลยพ่อปู่คงอินแก้วงามก็เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายภาคเหนือของเรานะครับก็มาถึงแล้วนะวันนี้เพื่อนๆเราเดินทางกันมาหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะครับอ่าพี่แดง นะครับศาสตราจารย์แดงนะครับอังสุมานะครับก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีนะครับพี่แดงเรียนเชิญครับเรียนเชิญ เรามีหลากหลายนะครับผู้นำของเราเดินทางมาจากทุกภาคส่วนจริงๆอ่า นี่คือน้องตั้มนะครับซึ่ง
ดีค่ะ อาจารย์ละอออ่าเป็นรุ่นพี่ของพี่แดง
สวัสดีครับ ครับอาจารย์ ขอฝากเนื้อฝากตัวเลยครับพี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
จ้าเออฝากเนื้อฝากตัวด้วย ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ใครจะฝากใครวะเออ
นะครับ
นี่เดี๋ยวพี่เข้าสตาร์ทอัพก่อน
ใช่พี่ไปลงเดี๋ยวลงทะเบียนก่อนนะครับ
เอะแล้วไอ้ที่ไอ้ challenge เขาลงตรงไหน
ทองคำ ห้องทองคำ
ฮะ ห้องทองคำตอนไหน
อ่า เนี่ยตอนนี้เขาก็เริ่มได้ทยอยทยอยไป
แต่ว่าเราขึ้น challenge ก่อนแล้วมาตอนบ่ายอะไรก็ได้เนอะ
ใช่ครับ ได้ครับได้ ได้ครับพี่ครับโอเคครับ
ใช่ไหม
อ่านะครับ
โอ้ยเขาพอยหากันคนเลยพอยด้วย บางทีปี
อ้าว
ล้ำเออล้ำล้ำเพื่อนกันนะ
จ้าสวัสดีจ้ามากินก่อน โอ้ ลงทะเบียนยังอ๋อลงแล้วโอเคนะคะ ใครลงทะเบียนแล้วขึ้นข้างบนเลยค่ะ
เองไม่คิดถึงพี่เลยนะ
จะเริ่มแล้วค่ะจะเริ่มแล้วค่ะ
นี่ไงกลับมาบ้านแล้วไง
ออกกลับมาบ้านยินดีต้อนรับน้องสาวนะครับสู่บ้านอันอบอุ่นนะฮะอันอบอุ่นนะครับของเรานะครับน้องอ้อนนะครับนี่ก็เป็นผู้นำอีกคนหนึ่งนะที่เดินทางมา อ่าท่านที่ challenge แล้วนะครับถ้าใครอยากจะเข้าอบรมก็ฝั่งนี้เลยนะครับฝั่งนี้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากคนเจตค่ะ
ใครใครยังไม่ได้ลงทะเบียนใครไม่ได้มานะคะ
อ๋อ
มีคนรอเสียบนะคะใครรอเสียบยกมือค่ะ
อ๋อพี่ชายผมพี่ชายผมพี่เจตสวัสดี
<laughs> โอเค
โอ้
เดี๋ยวนะคะ รอสักครู่สักครู่
อ่ะเดี๋ยวดูแลเป็นพิเศษ
วันนี้เป็น challenge เขาเรียกว่าสตาร์ทอัพรับแสนรุ่นสุดท้ายในปีนี้นะคะ
อ๋อ โอเคได้เลยครับได้เลยครับ โอเคครับพี่ครับได้ครับครับพี่เจตคิดถึงครับคิดถึงพี่ครับครับ
ดรแดงจำไม่ได้เลย สวัสดีค่ะ ใช่ไม่ได้
challenge อยู่ห้องนู้น
<laughs> สวัสดีค่ะ
challenge เสร็จแล้วค่ะมารอเสียบตรงนี้
อ่างั้นเดี๋ยวพี่ไป challenge ในห้องทองคำก่อน
ค่ะเสร็จ
เดี๋ยว
ขึ้นชั้นบนเลยค่ะ
แล้วค่ะ
เดี๋ยวแล้วอ๋อโอเคเดี๋ยวมารอเสียบพี่เข้าอบรมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่มีชื่อก็จะรอ
ใครยังไม่ดื่มน้ำปัสสาวะ
เข้าใจพี่เดี๋ยวต้องรอรอ
ทำภารกิจให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนขึ้นประชุม